รถสีเทา Aero Grey อยู่ในรถ Mazda รุ่นไหนสวยกว่ากันนะครับ คลิปนี้ช่อง APP SKYACTIV มีคำตอบให้ครับ ซึ่งสีเทา Aero Gray นะครับเป็นสีที่กระแสตอบรับดีมากนะครับ เป็นสีใหม่ของ Mazda ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อรถสีเทา Aero Gray เนี่ยเยอะมากๆนะครับ จากสถิติที่ช่อง APP SKYACTIV ขายรถ Mazda มาในช่วงปีนี้นะครับ เอาละครับ สีเทา Aero Gray เนี่ยมันเป็นสีใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะมีอยู่ใน Mazda รุ่นไหนบ้างนะครับ ก็คือนี่เลยซ้ายมือของแอปเป็น Mazda สอง นะครับ Essential รุ่นใหม่ปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า และ ซี เอ็กซ์ สาม Essential รุ่นใหม่ปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพามาดูรีวิวเปรียบเทียบกันนะครับว่าสีเทา Aero Gray เนี่ยจะอยู่ในรุ่น Mazda สอง และก็ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ มีความแตกต่างและสวยงาม ประมาณไหนนะครับ และนี่ก็คือ Mazda สอง Essential นะครับ รุ่นย่อยในคลิปนี้จะเป็นรุ่น Prime นะครับ รุ่น Prime เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่ก็มีสีเทา Aero Gray นะครับ พร้อมส่งมอบเช่นเดียวกัน จุดเด่นของสีเทา Aero Gray นะครับ ในรุ่นของ Mazda สอง Essential เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ที่เราจะสังเกตเห็นง่ายๆเลยก็คือกระจังหน้าที่เป็นเขาเป็นทึบแบบนี้นะครับ ถ้าเลือกเป็น Aero Gray นะกระจังหน้าตรงนี้นะครับ จะได้เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถที่เป็น Aero Gray นะครับ สีอื่นจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ จะไม่ได้แบบสีเทา Aero Gray แบบนี้ นี่คือหนึ่งจุดเด่นนะครับของ Aero Gray ที่อยู่ใน Mazda สอง Essential ครับต่อไปนะครับสีเทา Aero Gray มาอยู่ใน Mazda ซี เอ็กซ์ สาม Essential นะครับ เป็นยังไง รุ่นนี้เป็นรุ่นล่าสุด เป็นรุ่นย่อยก็คือรุ่น Ultra Plus นะครับ Ultra Plus เนี่ยมีจุดเด่นนะครับ ก็คือชุด part รอบรถนะครับเขาจะเป็นสีดำเงา ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อ แล้วก็ชิ้นส่วนด้านล่างจนไปถึงกาบหลังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเลือกสีเทา Aero Gray ที่อยู่ใน รุ่นของ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ จะได้ประมาณนี้ ซึ่ง Aero Gray นะ จะเป็นสีเทาที่ยอดฮิตใช่ไหม แล้วมันตัดกับสีดำนะครับ บอกเลยว่าสวยงามนะครับ ด้านข้างของ Mazda สอง บ้างนะครับ ถ้าเป็น Aero Gray นะ จะได้สีที่สว่างแล้วก็สวยงามตามที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเสานะครับที่เป็นเสาดำนะครับ ที่เป็นสีแบบนี้นะครับตัดกับสีตัวรถนะ ให้รถมีความมีมิติมากขึ้นนะครับ คันนี้นะ มีใส่ชุดแต่งมาด้วยเห็นไหมครับ เป็นชุดแต่งที่ออกแบบออกมาสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ใครอยากเสริมเติมแต่งได้ก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้เลย ด้านข้างของ ซี เอ็กซ์ สาม กันบ้างที่เป็นเทา Aero Gray นะครับ อย่างที่บอกไปเนอะซุ้มล้อเขาดำเงารอบแล้วใช่ไหมครับ ยังมีนี่เลยตัดกับขอบโครเมียมด้านล่างนะครับ ที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้ทั้งชิ้นส่วนของประตูนะครับ แอปเปิดประตูให้เห็นจะเห็นเลยนะครับว่าจะมีชิ้นโครเมียมตรงนี้ แล้วก็ชิ้นที่เป็นดำเงาตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีรถที่เป็น Aero Gray นะครับ ปิดประตูมาเห็นไหมมิติตัวถังดูดีมากนะครับทำให้ ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยดูหรูมากขึ้นด้วยนะ ด้านหลังของ Mazda สอง กันบ้างนะครับ ที่เป็นสีเทา Aero Grey คันนี้เป็น สี่ ประตูซีดาน เสริมเติมแต่งด้วยชุดแต่งแบบนี้ที่เป็นชุดแต่ง Extreme ชุดแต่งเนี่ยเราเลือกได้ด้วยนะ จะให้มันมีขีดสีแดงเล่นเส้นสายก็ได้ หรือจะเอาสีที่เป็นเรียบๆง่ายๆเหมือนในคลิปเลยนะครับ เขาจะทำชิ้นส่วนเติมเข้ามาเลยนะครับทำให้สีเทา Aero Grey เนี่ยดูดุดันมากขึ้นเลย ด้านหลังของ ซี เอ็กซ์ สาม บ้างนะครับที่เป็นสีเทา Aero Grey เห็นไหมครับ ถ้าเรามองจากด้านท้ายมาเนี่ยสี Aero Grey เนี่ยมันตัดกับตัวในเรื่องของโคมไฟนะครับที่จะเป็นรมดำนะครับ แล้วก็สีดำเงานะครับที่อยู่ด้านท้ายนะ ตรงนี้นะครับตัด Aero Grey เนี่ยมันให้ดูมีมิติในเรื่องของความเข้มแล้วก็ความอ่อนนะครับ บ่งบอกให้รู้เลยนะครับเป็นสีใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า เลยครับ และนี่ก็คือการเปรียบเทียบนะครับสีเทา Aero Grey นะครับว่าจะอยู่รถใน Mazda รุ่นอะไรนะครับ สวยงามกว่ากัน ก็แล้วแต่ลูกค้าที่จะตัดสินใจนะครับ มีทั้ง Mazda สอง นะครับ แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สาม รุ่นปีใหม่ ปีผลิตใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เผื่อใครยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ที่ Mazda เกษตรนวมินทร์ที่โชว์รูมของเรานะครับ มีรถจอดเทียบกันแบบนี้เลย ให้เห็นกันหมัดต่อหมัดเลยนะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ